ค่ะก็ขอสวัสดีนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 โรงเรียนสันกำแพงทุกคนนะคะ ในวันนี้วิชาภาษาไทยพื้นฐานนะคะ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 นะคะ วันนี้ครูก็จะได้มาทบทวนให้พวกเรานะคะ เกี่ยวกับเรื่องเสียง ในภาษาไทยนะคะ ซึ่งในคลิปนี้เป็นส่วนที่2นะคะ เป็นเรื่องของเสียงพยัญชนะนั่นเองนะคะ ก่อนอื่นขอทบทวนก่อนว่าเสียงระบบเสียงในภาษาไทยนะคะ มีทั้งหมดอยู่ 3 เสียงด้วยกันนะคะ นั่นก็คือเสียงสระ เสียงพยัญชนะ และเสียงวรรณยุกต์นั่นเองนะคะสำหรับเสียงพยัญชนะนะคะ ก็เป็นเสียงที่2นะคะ ที่เราจะมาทบทวนกันค่ะ ก่อนอื่นขอถามพวกเราก่อนว่า พยัญชนะในภาษาไทยนะคะ มีทั้งหมดกี่ตัว มีทั้งหมด 44 ตัวนั่นเองนะคะกอไก่ถึงฮอนกฮูกเรามีรูปพยัญชนะทั้งหมด 44 ตัวค่ะ ส่วนในเรื่องของเสียงนั้นนะคะ เราก็จะแบ่งออกเป็นเสียงพยัญชนะต้น 21 เสียง เสียงพยัญชนะท้าย 8 เสียงนะคะ ซึ่งในส่วนของพยัญชนะต้นนั้นนะคะ เสียงพยัญชนะก็จะแบ่งออกเป็นเสียงพยัญชนะต้นเดี่ยว และเสียงพยัญชนะต้นคู่ค่ะ ทีนี้เรามาดูความหมายนะคะของคำว่าเสียงพยัญชนะหรือเสียงแปรกันก่อนนะคะ เสียงพยัญชนะเนี่ยเป็นเสียงที่เปล่งออกมาจากลำคอนะคะ แล้วกระทบกับอวัยวะส่วนใดส่วนหนึ่งในปาก นะคะ จะไม่เหมือนกับเสียงสระนะคะ เสียงสระออกมาจากปอดแล้วไม่กระทบกับอวัยวะส่วนใดส่วนหนึ่งในปากนะคะทำให้ออกมาได้อย่างเต็มที่นะคะ เช่น A E R O นะคะ ซึ่งได้บอกไปแล้วว่าในส่วนของเสียงสระเนี่ย มันจะออกมาเสียงสระอะไรขึ้นอยู่กับการที่เรากำหนดลิ้นแล้วก็ริมฝีปากเป็นอย่างไรนะคะ ส่วนเสียงพยัญชนะนั้นนะคะ จะมีการกระทบกับอวัยวะส่วนใดส่วนหนึ่งในปากนะคะ อย่างเช่น ถ้าเราจะออกเสียง b บอใบไม้นะคะ เสียง b บอใบไม้ นักเรียนก็ลองสังเกตว่าอวัยวะนะคะ นั่นก็คือริมฝีปากของเราจะต้องประกบกันก่อนนะคะ b นะคะ ถึงจะออกเสียง b ได้นะคะ หรืออย่างเช่นเสียงรนะคะ ก็จะต้องมีการกระดก มีการสั่นสะเทือนของลิ้น ถึงจะออกมาเป็นเสียงรได้ อย่างนี้เป็นต้นนะคะ พอกระทบกับอวัยวะส่วนใดส่วนหนึ่งในปากแล้ว เสียงก็จะเปลี่ยนไปเป็นเสียงพยัญชนะต่างๆนะคะ เราก็เลยเรียกมันว่าเสียงแปรนะคะ ซึ่งพยัญชนะไทยทั้งหมดนะคะ อย่างที่บอกไปว่ามี 44 รูป แต่มีเสียงแค่ 21 เสียง เหตุใด รูปจึงมากกว่าเสียงนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าทำไม รูปถึงมากกว่าเสียงนะคะนักเรียนลองดูตามสไลด์ไปเลยนะคะเสียงพยัญชนะเสียงที่1นะคะเสียงพยัญชนะ21เสียงนะคะถ้าพูดถึงเรื่องเสียงเนี่ยเวลาเราพูดถึงเสียงนะคะเราจะใช้เสียงเอแทนนะคะอย่างเช่นลำดับที่1เสียงเก เสียงเกนะคะจะมีรูปพยัญชนะคือเกกอไก่ตัวเดียวนะคะที่ใช้แทนเสียงเกในภาษาไทยเนาะ ลำดับที่2นะคะเสียงเค นะคะเราก็จะมีรูปพยัญชนะที่ใช้แทนเสียงเคอยู่5ตัวด้วยกันนะคะนั่นก็คือเคขอไข่เคขอขวดเคคอควายเคคอคนและเคคอระฆังนะคะลำดับที่3ค่ะเสียงเงนะคะก็จะมีรูปพยัญชนะงองูตัวเดียวนะคะที่มีเสียงเง นะคะ ลำดับที่4เสียงเจนะคะก็จะมีรูปพยัญชนะที่ใช้แทนเสียงเจอยู่เสียงเดียวนะคะนั่นก็คือจอจานเนาะลำดับที่5เสียงเชนะคะก็จะใช้รูปพยัญชนะเชชอช้างเชชอเชอและเชชอชิงนะคะลำดับที่6เสียงเสนะคะรูปพยัญชนะจะมีอยู่4ตัวด้วยกันนะคะนั่นก็คือเสซอโซเสสอสาลาเสสอเสือและเสสอฤาษีนะคะลำดับที่7ค่ะเสียงเดนะคะเสียงเดก็จะมีอยู่2ตัวด้วยกันนะคะนั่นก็คือเดดอเด็กและเดดอชดานะคะลำดับที่8เสียงเตนะคะก็จะมีเสียงเตตอเต่าและเต ตอปะตักนะคะลำดับที่9เสียงเธอนะคะก็จะมีรูปที่ใช้แทนเสียงเธออยู่ทั้งหมด6รูปด้วยกันนะคะนั่นก็คือเสียงเธอทอทหารเธอทอธงเธอทอนางมนโทเธอทอผู้เฒ่าเธอทอถุงและเธอทอฐานนะคะลำดับที่10เสียงเนนะคะเราจะมีรูปพยัญชนะแทนอยู่2ตัวด้วยกันนั่นก็คือเนนอหนูและเนนอเนนนะคะ ต่อไปนะคะลำดับที่11เสียงเบมีรูปบอใบไม้เบบอใบไม้ตัวเดียวนะคะ เป เสียงเปนะคะก็จะมีปอปลาตัวเดียวนะคะเสียงเพจะมีอยู่3ตัวด้วยกันนะคะนั่นก็คือเพพอพานเพพอสำเภาและเพผอพึ่งนะคะเฟอก็จะมีอยู่2ตัวนะคะก็คือเฟอฟอฟันและเฟอฟอฝานะคะเสียงเมมีเสียงเมมอม้าตัวเดียวนะคะเสียงเยอมียอหญิงและยอยักษ์นะคะเสียงเรอมีรอเรือตัวเดียวนะคะเสียงเลอมีทั้งเลอลอลิงและเลอลอจุลานะคะเสียงเวอ ก็จะมีรูปพยัญชนะที่ใช้แทนเสียงเวออยู่ตัวเดียวนะคะ นั่นก็คือวอแหวนนะคะ เสียงเฮนะคะ รูปพยัญชนะเฮหอหีบและเฮหอนกฮูกนะคะ เสียงเอก็จะมีรูปพยัญชนะแค่ตัวเดียวคือตัวเอออ่างนะคะ ทีนี้ในหน้าที่ของพยัญชนะมีหน้าที่อะไรบ้างนะคะ ก็คือเขาจะมีหน้าที่เป็นพยัญชนะต้นนะคะ เป็นพยัญชนะท้ายพยางค์หรือที่เราเรียกว่าตัวสะกดนะคะ เป็นอักษรควบนะคะ ควบแท้และควบไม่แท้เดี๋ยวจะดูกันเป็นลำดับไปนะคะ มีหน้าที่เป็นอักษรนำอักษรตามนะคะ เป็นสระได้ด้วยใช่ไหมคะ และเป็นตัวการันนะคะ ทีนี้มีข้อสังเกตนะคะ เกี่ยวกับเรื่องเสียงพยัญชนะเนาะ เสียงพยัญชนะมีทั้งหมด 21 เสียง อย่างที่ครูบอกไปว่า เสียงมีน้อยกว่ารูปนะคะ จึงทำให้มีปัญหาเกี่ยวกับการเขียน เช่น เอ๊ะ เราจะเขียน นะคะคำว่า เราจะเขียนคำคำหนึ่งนะ สะกดด้วยตัวทอ เอ๊ะ ทอไหน ทอทหาร หรือทอธง หรือทอนางมณโฑ หรือทอผู้เฒ่านะคะ ก็จะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องในการเขียนเนาะ อันนี้เป็นรายละเอียดนะคะ ข้อสังเกตเกี่ยวกับเรื่องเสียงพยัญชนะนะคะ เขาบอกว่ารูปพยัญชนะเนี่ยมีลักษณะผูกพันกับเสียงวรรณยุกต์นะคะ มีการจัดอักษรสูง อักษรกลาง อักษรต่ำนะคะ เมื่อตัวพยัญชนะผสมกับสระแล้วจะเกิดเสียงวรรณยุกต์ติดตามมานะคะ หลายๆคำไม่แน่ว่าไม่มีรูปวรรณยุกต์กำกับแต่มีเสียงวรรณยุกต์ นะคะ ทุกตัวนะคะ บางที ใส่ไม้โทแต่เป็นเสียงตรีนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเรียนในเรื่องของเสียงวรรณยุกต์กันนะคะ ในเรื่องของการผันเนาะ ซึ่ง ข้อที่3นะคะ รูปพยัญชนะบางตัวไม่ออกเสียงนะคะ เช่น พยัญชนะที่มีเครื่องหมายทัณฑฆาตกำกับนะคะ ตามหลังพยัญชนะสะกดบางคำนะคะ แล้วก็ รอเรือซึ่งเป็นอักษร ตัวหนึ่ง เป็นส่วนหนึ่งของอักษรควบไม่แท้นะคะ ก็จะมี การยกเว้นหลายๆอย่างนะคะ ในภาษาไทยของเราเนาะ รอเรือหรือหอหีบที่นำหน้าพยัญชนะสะกดบางคำ เช่น ปรารถนาพรหมนะคะ เราก็ไม่อ่าน ปรารถ นา พรหม อะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ เราก็อ่านว่าปรารถนาหรือคำว่าพรหมเนาะ หอหรืออที่นำอักษรเดี่ยว เช่น หลาย หลาก ยา ยู นะคะ ตัวอักษรเรียงกัน2ตัว บางครั้งออกเสียงควบ บางครั้งก็ออกเสียงสระแทรก อันนี้ก็จะเป็นเรื่องที่เราต้อง มีการ สังเกตแล้วก็จดจำนะคะ เช่นคำนี้อ่านว่าจมปลัก แต่ในขณะที่อีกคำหนึ่งนะคะ อ่านว่าปะรักหักพัง นะคะ คือก็จะต้องเป็นการยกเว้นนะคะ มีการยกเว้นในบางคำนะคะ ซึ่งเราก็จะต้องมีการจดจำแล้วก็ใส่ใจในการใช้ภาษานะคะ ตัววทำหน้าที่ได้หลายอย่างเป็นสระอัวก็ได้ เป็นพยัญชนะควบหรือเป็นอักษรนำก็ได้นะคะ มาดูในส่วนของพยัญชนะต้นนะคะ อย่างที่บอกไปว่าพยัญชนะในภาษาไทยนะคะ เราจะแบ่งออกเป็นพยัญชนะต้นและพยัญชนะท้ายนะคะ ที่แบ่งออกเป็น2กิ่งเมื่อกี้นะคะ เสียงพยัญชนะต้นก็คือเสียงของพยัญชนะตัวแรกที่ผสมกับเสียงสระนะคะ เช่นตัวอย่างที่ให้มานะคะคำว่าก้าน ของ นะคะ อย่างคำว่าก้านพยัญชนะต้นคือกอไก่นะคะ ของพยัญชนะต้นคือขอไข่ พอมาเป็นคำที่3คำนี้นะคะคำว่าครอบ ครอบนะคะ เราออกเสียงว่าครอบ ใช่ไหมคะ ครอบ เราไม่อ่านขะรอบ ใช่ไหมคะ เราไม่อ่านขะรอบเป็น2พยางค์ เราอ่านครอบเป็นพยางค์เดียวนะคะ พยัญชนะต้นของคำว่าครอบจึงออกเสียงควบกล้ำ นะคะ เป็นเสียงคร คร ครอบนะคะคำว่าหลาย เราก็ไม่อ่านหะลาย หะหลายนะคะ เราอ่านหลายนะคะ เพราะฉะนั้นพยัญชนะต้นของคำว่าหลายคือ เสียงเลนะคะ ตัวคำว่ากดนะคะคำว่ากดพยัญชนะต้นเสียงพยัญชนะต้นของคำว่ากดคือเสียงเกนะคะวูบก็เสียงเวกัมก็เสียงเกมีเป็นต้นนะคะ เราก็จะต้องดูว่าเอ๊ะเป็นอักษรควบไหมหรือเป็นอักษรต้นแบบเดียวนะคะ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างของเวลาที่เราได้วิเคราะห์นะคะเสียงในภาษาไทยออกมา ทีละเสียงนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเสียงพยัญชนะ เสียงสระนะคะ ตัวสะกดก็เป็นพยัญชนะนะคะ แล้วก็เสียงวรรณยุกต์เนาะ ทีนี้เรามาดูที่พยัญชนะต้นเดี่ยวนะคะ พยัญชนะต้นเดี่ยวนะคะ นักเรียนอย่าสับสนกับตารางที่ครูให้ดูเมื่อตอนต้นคลิปนะคะ ตารางนั้นเป็นตารางของพยัญชนะ ในภาษาไทย นะคะว่ามี 21 เสียง 44 รูป แต่ในขณะนี้เรากำลังพูดถึงพยัญชนะต้นเดี่ยวนะคะ ลูกตั้งสติดีๆ พยัญชนะต้นเดี่ยวนะคะ คอลัมน์ที่1นะคะ คอลัมน์ที่1 เสียงเนี่ยหมายความว่ามันมีเสียงอะไรบ้างนะคะ แล้วรูปที่มันปรากฏในภาษาไทยเนี่ยมันใช้ตัวไหนบ้างนะคะ เสียงเก เสียงเกก็มีรูปใช้คือตัวกอไก่ เสียงเคนะคะ ก็จะมีรูปที่ใช้เสียงเคนะคะ คือรูปขอไข่ขอขวดคอควายคอคนและคอระฆังนะคะ เสียงเงอก็มีเงององู เสียงเจอก็มีเจอจอจาน เสียงเซอขอโทษนะคะ เสียงเชอก็จะมีเสียงเชอชอชิง เชอชอช้าง เชอชอเชอนะคะ เสียงเซอนักเรียนลองดูนะคะ เซอนอกจากซอโซ่ซอเสือซอสลาซอฤาษีแล้วนะคะ เรายังมี สอ ศาลารอเรือนะคะเช่นคำว่าสีนะคะเช่นคำว่าสีซอรอ นะคะเช่นคำว่าไซเวลาเราออกเสียงเราไม่ได้อ่านออกเสียงสรีสไรใช่ไหมคะลูกเราอ่านออกเป็นเสียงเซสีเซใช่ไหมคะสีเซสีนะคะไซ นะคะทอรอนะคะไซนี่เป็นต้นนะคะ เสียงเฮอก็จะมีเสียงก็จะมีรูปหอหีบและหอนกฮูกนะคะที่ใช้เสียงเฮอเนาะ เสียงเยอะนะคะก็จะมีการใช้รูปยอยักษ์ยอผู้หญิงนะคะนอกจากนั้นก็จะมีเสียงก็จะมีรูปอยนะคะก็จะมีอยู่4ตัวด้วยกันในภาษาไทยนะคะยาอยู่อย่างอยากนะคะออกเสียงเยอะแล้วไม่ได้ออกอายุอายาอาอย่างอาอยากใช่ไหมคะลูกเราอ่านออกเสียงว่าอย่าอยู่อย่างอยากเยอะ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 นะคะอหอยอนะคะเช่นคำว่าหยอง หยอก อยาก พวกนี้นะคะหอยอหญิงนะคะใหญ่ย่าอย่างนี้เป็นต้นนะคะเสียงเดอนะคะมีรูปที่ใช้คือดอชดาดอเด็กทอมนโทค่ะลูก ทอมนโทออกเสียงเดอได้ยังไงเช่นคำว่าอะไรคะที่ออกเสียงเดอ เวลาเราไปรับปริญญาค่ะลูก คนที่ไปรับปริญญาเราเรียกว่าบัณฑิตนะคะคำว่าบัณฑิตดิตเขียนด้วยตัวทอนางมนโทค่ะแต่เวลาออกเสียงออกเสียงเป็นเสียงเดอบัณฑิต นะคะบัณฑิตนะคะ ต่อไปเสียงเตอนะคะมีตอปะตักและตอเต่านะคะเสียงเธอก็จะมีเธอทอฐานทอมนโททอผู้เฒ่าทอถุงทอทหารทอธงนะคะ ทอมนโทมาโผล่อยู่ที่ เสียงเธออีกแล้วนะคะเช่นคำว่ามนโท มนทานะคะคำนี้ก็ยังอ่านออกเสียงเป็นเสียงเธอ นะคะ สำหรับใครอาจจะมีคำถามว่าอ้าวแล้วทำไมมันออกเสียงอย่างเงี้ยคะครูนะคะต้องอธิบายก่อนว่าภาษาไทยเรานะคะเป็นภาษาที่ มีการรับเอาภาษาอื่นๆนะคะมีการผสมภาษาระหว่างภาษาอื่นๆรับภาษาอื่นๆเข้ามาด้วยนะคะอย่างตัว ทอนางมณโทอย่างนี้นะคะเราก็รับมาจากภาษาบาลีสันสกฤตเนาะโดยทอมณโฑเนี่ย ภาษา สันสกฤตนะคะภาษาสันสกฤตเนาะก็อาจจะ เวลาเรารับคำเข้ามาเนี่ยนะคะเราก็จะต้อง เอา รากศัพท์ของเขามาด้วยใช่ไหมคะถ้ารากศัพท์เขาอ่านยังไงเราก็ต้องอ่านอย่างนั้นนะคะเพราะฉะนั้นมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับการยืมภาษาเข้ามา นะคะ ซึ่งรากศัพท์เขาอ่านแบบนั้นเราก็ต้องอ่านแบบนั้น นะคะ เพราะฉะนั้นมันก็เป็น ข้อยกเว้นบางอย่างเฉยๆนะคะ เช่นอย่างทอนางมณโฑเป็นพยัญชนะต้นได้ทั้งเสียงเดอและเสียงเธออย่างนี้นะคะ ต่อไปเสียงเนอนะคะ ใช้ได้ทั้งนอหนูนอเนนและหอนอนะคะ หนูหนีนี่ อะไรอย่างนี้นะคะ หน้าหนา นะคะ เสียงเบอนะคะบอใบไม้เนาะ เสียงเออออ่างนะคะ เสียงเปอปอปลานะคะ เสียงเพอพอพึ่ง เพอพอพึ่ง เพอพอพาน เพอพอสำเภานะคะ เสียงเฟอ เฟอฟอฟ้า เฟอฟอฟันนะคะ เสียงเมอ เมอมอม้า และเมอหอมอนะคะ หมา หมู หมี หมด ไม้ นะคะ เยอะแยะนะคะเสียงเรอนะคะ นอกจากรูปรอเรือแล้วนะคะ หอรอเช่น รู้ รา รอก เหรอ หรือ พวกนี้นะคะ ก็ออกเสียงเรอเช่นเดียวกันนะคะ เสียงเลอ ลอลิงนะคะ รูปที่ใช้พยัญชนะต้นเดี่ยวนะคะ ก็คือมีลอลิงและหอลอ หลัง หลาน หลาย หลาก พวกนี้นะคะ เสียงเวอก็จะมีวอแหวนและหอวอนะคะ หวัง หวาด หวีด วิว นะคะ โอเค ทีนี้นะคะ เสียงพยัญชนะจากตารางข้างต้นใช้เป็นพยัญชนะต้นได้ทั้งหมด นะคะ ก็ตามนี้เลยเป็นพยัญชนะต้นได้ทั้งหมดนะคะ ทีนี้มาดูข้อสังเกตข้อควรจำนะคะ เสียงพยัญชนะต้นเดี่ยวจะพบในรูปพยัญชนะทุกตัว รวมถึงอักษรนำ หอนำต่ำเดียว อนำยอ คำควบไม่แท้นะคะ ทีนี้ เหมือนมันจะควบค่ะลูก อย่างทอรอเนี่ยออกเสียงเป็นซอนะคะ เพราะฉะนั้น มันดูรูปร่างเนี่ยมันเหมือนจะเป็นไม่ใช่ต้นเดี่ยว แต่จริงๆมันเป็นต้นเดี่ยวนะคะ เพราะมันออกเสียงตัวเดียว เช่น ทอรอออกเสียงเป็นซอเซ นะคะ จอรอ นะคะ ไม่ออกเสียงรอเรือนะคะ เช่นคำนี้คำว่าจริง เราไม่อ่านว่าจริง ใช่ไหมคะ เราอ่านว่าจริง เพราะฉะนั้นมันเป็นเสียงพยัญชนะต้นเดียวนะคะ ยกเว้นพยัญชนะต้นที่เป็นคำควบกล้ำแท้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูในสไลด์ต่อไป นะคะ โอเค เมื่อกี้เราพูดถึงพยัญชนะต้นเดี่ยวนะคะ ต้นเดี่ยว อย่าลืมว่าพวกเรากำลังเรียนเรื่องเสียงนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะเน้นที่เรื่องเสียงเป็นหลักนะคะ ต่อไปเราจะมาดูที่พยัญชนะต้นคู่ หรือบางตำราอาจจะเรียกว่าพยัญชนะต้นควบ อันเดียวกันนะคะ ต้นคู่หรือต้นควบอันเดียวกันเนาะ เสียงพยัญชนะควบก็คือเสียงพยัญชนะ2เสียงที่ออกมาพร้อมกันในภาษาไทยนะคะซึ่งอีตัวที่จะเอามาควบเนี่ยมีอยู่3ตัวด้วยกันนะคะนั่นก็คือ รอเสียงเรอเสียงเลอและเสียงเวอนะคะใช้ควบกับเสียงอื่นนะคะเช่นกระเรอคเรอคเรอนะคะกรุ่มกริมครุขระครื้นเครงตะเรอตรวจตราปะเรอปราปรามพะเรอพร้อมเพรียงนะคะกะเลอคะเลอคะเลอกลิ้งกลอคลาดคลาคล่ำนะคะ คือเรียนต้องเข้าใจว่าเราไม่ได้ออกเสียงเป็น2พยางค์อะค่ะเช่นคำว่ากลิ้งเราไม่ได้อ่านกะลิ้งใช่ไหมคะเป็น2พยางค์แต่เราอ่านเป็นพยางค์เดียวกลิ้งกลิ้งกลิ้งนะคะเพราะฉะนั้นเสียงพยัญชนะต้นควบของคำนี้คือกะเลอ นะคะคำว่าขลาดก็เป็นคะเลอ คลาก็เป็นคะเลอคล่ำก็เป็นคะเลออย่างนี้นะคะปะเลอเปลี่ยนแปลงนะคะพะเลอโพลเพลแล้ววอแหวนใช้กับตัวเกเวอร์เคเวอร์เคเวอร์นะคะเช่นตัวอย่างแกว่งไกวขว้างขวานเคว้งคว้างนะคะข้อควรระวังนะคะอันนี้ถ้านักเรียนเข้าใจ concept ว่าเราเน้นที่เสียงเนี่ย นะคะนักเรียนจะไม่งงนะคะแต่เขาก็กลัวนักเรียนจะงงเนาะอักษรนำรอลอวอเช่นหรูหราหลายหวานไม่ใช่คำควบกล้ำนะคะอย่างที่ครูบอกไปว่าหรูเนี่ย เราอ่านหรูเสียงคือเสียงเรอราก็คือเสียงเรอนะคะเพราะฉะนั้นมันจะเป็นลักษณะของ พยัญชนะต้นเดี่ยว นะคะพยัญชนะต้นเดี่ยวมันอ่านออกเสียงเสียงเดียวนะคะในเสียงพยัญชนะต้น โอเคนะเข้าใจนะ นะคะคำที่ออกเสียงอะกึ่งเสียงแต่มีรูปคล้ายคำควบกล้ำแต่ไม่ใช่คำควบกล้ำนะคะเช่นคำว่าปะเรียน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 เราไม่ได้อ่านเปรีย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 นเราอ่านปะเรียนเป็นสองพยางค์นะคะปลัดปลัดอำเภออย่างเงี้ยค่ะลูกเราไม่ได้อ่านว่าปลัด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 เราอ่านว่าปะหลัด ปะหลัดสองพยางค์นะคะอันนี้ก็จะไม่ใช่พยัญชนะต้นคู่นะคะลูก ทีนี้สไลด์เนี้ยเขาแยกออกมาให้ดูว่าควบกล้ำแท้ มีควบกล้ำแท้กับควบกล้ำไม่แท้นะจ๊ะ ควบกล้ำแท้ก็จะมีดังต่อไปนี้นะจ๊ะกระเรอคเรอพเรอตะเรอ นะคะ อันนี้นะคะที่อธิบายไปเมื่อกี้ส่วนควบกล้ำไม่แท้นะคะเราก็จะนับเป็น เสียงพยัญชนะต้นเดี่ยว นะคะเวลาเราออกเสียงเนี่ยแต่ถามว่าเป็นควบกล้ำไหมควบกล้ำแต่กล้ำไม่แท้ แต่เวลาเราแยกว่ามันเป็นพยัญชนะต้นแบบไหนต้องบอกว่าควบกล้ำไม่แท้เนี่ยเป็นแบบพยัญชนะต้นเดี่ยวเพราะเวลาออกเสียงออกเสียงเดียวนะคะจริง ไม่ได้อ่านจริงนะคะจริงเจอเจอตัวเดียวนะคะออกเสียงเป็นพยัญชนะต้นเดี่ยวไซก็เป็นควบกล้ำไม่แท้นะคะเป็นพยัญชนะต้นเดี่ยว เนาะ โอเค ต่อมาเราจะมาดูที่เสียงพยัญชนะท้ายนะคะ เมื่อกี้พูดถึงพยัญชนะต้น นะคะ คำในภาษาไทย นะคะ บางคำก็ไม่มีพยัญชนะตัวสะกดใช่ไหมคะ แต่บางคำก็มีนะคะ ก็แล้วแต่ว่าจะมีหรือไม่มีใช่ไหมคะ เราจะเขียนแบบมีหรือไม่มีเนาะ ในกรณีที่คำในภาษาไทยเนี่ยเขามีพยัญชนะท้ายนะคะ เสียงพยัญชนะท้ายหรือพยัญชนะตัวสะกดในภาษาไทยเนี่ยจะมีอยู่ทั้งหมด 8 เสียงด้วยกันนะคะ ก็คือมาตราตัวสะกดแม่ต่างๆนั่นเองนะคะ แม่กก แม่กด แม่กบ แม่กง แม่กล แม่เกย แม่เกล แม่เกิลนะคะ มีทั้งหมด 8 เสียงด้วยกัน ส่วนอีที่มันไม่มีตัวสะกด เราก็เรียกมันว่าแม่กอกาใช่ไหมคะ ก็คือไม่มีตัวสะกดเนาะ ถ้านับรวมแม่กอกา มันจะมี 9 นะคะ แต่ถ้าเรานับจริงๆ คือที่มีตัวสะกดเนี่ย มันจะมีแค่ 8 นะคะ ทีนี้เรามาดูเสียงพยัญชนะท้าย เสียงเกนะคะ ที่เป็นเสียงพยัญชนะท้ายใช้มาตราตัวสะกดแม่กกนะคะ มีพยัญชนะที่ใช้แทนเสียงแม่กกอยู่ 4 ตัวด้วยกันนะคะ ก็คือกอไก่ ขอไข่ คอควาย และคอระฆังนะคะ ตัวอย่างเช่นคำว่านก มุก ภาค เมฆนะคะ ตามสไลด์เลยนะคะ เสียงพยัญชนะท้ายเตนะคะ มาตราตัวสะกดแม่กดนะคะ พยัญชนะที่ใช้แทนเสียงนะคะ โอ้มีเยอะมากนะคะ ที่แม่กดนี่แสดงว่า หลายใจ นะคะ มีเด็กในสังกัดเยอะนะคะ อันนี้พูดเล่นนะคะ ก็คือมีพยัญชนะที่ใช้แทนเสียงแม่กดเนี่ยเยอะมากนะคะ ดูตามสไลด์เลยนะคะ เช่นคำว่านัดดา มัจฉา คำว่านุช คำว่านาฏ อำนาจ พุทธ เพศ โสด และต่างๆอีกมากมายนะคะ ที่เป็นแม่กดเนาะ ต่อไปเสียงพยัญชนะ นะคะ เสียงเปนะคะ มาตราตัวสะกดอยู่ในแม่กบนะคะ พยัญชนะที่ใช้แทนเสียงก็จะมีอยู่ทั้งหมด 5 ตัวด้วยกันนะคะ บอใบไม้ ปอปลา ฟอฟัน พอพาน และพอสำเภานะคะ เสียงพยัญชนะท้ายเงอะนะคะ มาตราตัวสะกดก็คือแม่กง อันนี้รักเดียวใจเดียวค่ะลูกมีรูปที่ใช้แทนเสียงแม่กงตัวเดียวนะคะ ก็คืององูเช่นเดียวกับแม่กง แม่เกย และแม่เกิลนะคะ ก็คือมีใช้ตัวไหนตัวนั้นเนาะ คือตรงกับเสียงเลยนะคะ แม่กลมก็มอม้า แม่เกยก็ยอยักษ์ แม่เกลก็วอแหวนนะคะ ส่วนแม่กลก็มี 6 ตัวด้วยกันนะคะ คือตัวยอผู้หญิงนะคะ นอนเนน นอหนู รอเรือ ลอลิง ลอจุฬานะคะ ดูตามตัวอย่างได้เลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแม่กลหมดเลยนะคะ ทีนี้อย่าลืมนะคะ อย่าลืมว่าเรายังมีสระเกินด้วยนะคะ เราเรียนเรื่องเสียงสระมาแล้วนะคะ สระเกินก็คือเสียง สระที่มีเสียงพยัญชนะท้ายด้วยนะคะ อัม ไอ ไอ เอา สระเกินเกิดจากเสียงสระแท้คือสระอะรวมกับเสียงตัวสะกดนะคะ อย่างเช่นคำว่ารำสระอำเนี่ยมาจากสระอะบวกกับมอม้านะคะ เพราะฉะนั้นถามว่ามีพยัญชนะท้ายเสียงไหมคำว่ารำมีไหมคะ มีนะคะ มีพยัญชนะท้ายเสียงคือเสียงเมอันนี้พูดถึงเรื่องเสียงนะคะ แต่รูปมีไหมคำว่ารำเนี่ยมีมอม้าปรากฏอยู่ไหมไม่มีนะคะ แต่เสียงมีไหมมีนะคะ เช่นเดียวกับคำว่าไปนะคะสระไอมาจากสระอะบวกกับยอยักษ์นะคะ มีพยัญชนะท้ายเสียงคือ ยอยักษ์เสียงยอนะคะ เป็นพยัญชนะท้ายเนาะไปเช่นเดียวกันค่ะ มียอยักษ์สะกดไหมไม่มีหรอกนะคะ แต่มีเสียงไหมมีนะคะคำว่าในนะคะ ในสระไอไม่ม้วนนะคะ เช่นเดียวกันก็คือสระอะบวกกับยอยักษ์มีพยัญชนะท้ายเสียงคือเสียงเยยอยักษ์นะคะคำว่าเกานะคะ ผสมด้วยสระเอานะคะ สระเอาเนี่ยก็มาจากสระอะบวกกับวอแหวน มีพยัญชนะท้ายเสียงคือเสียงวอแหวนนะคะ โอเคไหมในเรื่องของเสียงพยัญชนะนะคะ ถ้าไม่เข้าใจตรงไหนนะคะแชทมาถามได้นะคะแชทมาถามได้เป็นการส่วนตัวนะคะ หรือว่าเจอกันในคาบนะคะ เราเจอกันในคาบเราก็สอบถามกันมาได้นะคะ คลิปนี้ก็ทำเพื่อสำหรับนักเรียนที่เรียนไม่ทันนะคะ หรือว่ามีปัญหาเรื่องอินเทอร์เน็ตไฟฟ้าดับต่างๆนะคะ สามารถมาดูย้อนหลังได้นะคะ และในคลิปต่อไปนะคะ ในคลิปต่อไปก็จะเป็นในเรื่องของเสียงวรรณยุกต์นะคะ เจอกันในคลิปต่อไปนะคะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอ กล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ